สวัสดีทุกคนนะครับ นะวันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง การใช้ประโยคคำสั่ง if นะครับ นะซึ่งการใช้ประโยคคำสั่ง if มีด้วยกันสี่รูปแบบ นะครับ ใช่ไหมครับมีด้วยกันสี่รูปแบบ นะ นี่เรามาดูนะครับประโยคคำสั่งแรกนะครับคำสั่ง if then else นะครับแล้วก็ end if ครับนะ ซึ่งเป็นคำสั่ง ที่ใช้ตรวจสอบเงื่อนไขหลัง if นะถ้าเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ นะให้ทำคำสั่ง นะหลัง then แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จให้ทำคำสั่งหลัง else นะครับ นะนี่ คือรูปแบบ นะครับ ทีนี้ นะดูนะครับเริ่มต้นนะครับนะ ตรวจสอบเงื่อนไขครับ นะถ้าจริงนะครับทำคำสั่งหลัง then เห็นไหมครับถ้าเท็จก็ ทำคำสั่งหลัง else นะครับแล้วก็จบด้วย end if นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูนะครับเดี๋ยวเรามาลองเขียนโปรแกรมดูครับ ปึ๊บ อ่า นี่เป็นโปรแกรมนะครับโดยเปรียบเทียบนะครับว่า ค่า a เท่ากับค่า b หรือไม่ นะ แรกเราก็ต้องเอาเราต้องรับใช่ไหมก่อนนะครับเราต้องรับ a ก่อนนะครับ นะ รับเรียงมาครับ a B ครับ ปั๊บ B โอเคนะครับ จากนั้นก็มา อ่า โปรแกรมดูเลยนะครับขั้นแรก ต้องทำอะไรก่อนประกาศตัวแปร dim a นะครับ นะ b as อะไรครับ เป็น single เนาะ single นะครับปั๊บ อ่า เรามีตัวแปรสองตัวนะครับคือ a กับ b ต่อไปครับนะ รับค่าครับ รับค่า a นะครับจากจากไหนครับ จาก ชุบชุบ ค่า a จาก text box ครับ นะ text box text box ไหนอ่ะโอ้ตัวทีครับ text box หนึ่งนะครับนะ text box หนึ่งจุด text นะครับ ต่อไป รับ b ครับ รับ b จากไหนอ่ะ ก็จาก text box สอง นะ text box สอง จุด text ครับจากนั้นทำการเปรียบเทียบครับ ทำการเปรียบเทียบ if นะเงื่อนไขครับเงื่อนไข A ไม่เท่ากับนะครับ B ใช่ป่ะเออ A ไม่เท่ากับ B then ครับนะ then ให้แสดงข้อความนะครับให้แสดงกล่องข่าวสารมาว่าตึ๊บตึ๊บ A ไม่เท่ากับ B A ครับ A ไม่เท่ากับ B อ่าโอ้โทษทีลืมนะครับ ถ้าไม่ใช่นะครับ else นะ else ก็ให้แสดงกล่องข่าวสารเหมือนกันครับว่า A เท่ากับ B อ่าโทษทีโทษทีผิด เท่ากับ B อ่า A โอเคนะครับเห็นไหมครับ if A ไม่เท่ากับ B นะครับเงื่อนไข A คือไม่เท่ากับ B then ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงนะครับให้แสดง กล่องข่าวสารมาว่า A ไม่เท่ากับ B นะครับแต่ถ้าไม่ใช่ ก็ให้แสดงกล่องข่าวสารมาว่า A เท่ากับ B แล้วก็ end if นะครับ รันดูซิผ่านไหม ปึ๊บ เครื่องช้าหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผ่าน ปึ๊บ เอาอะไรเนี่ย อ่าลงก่อนนะครับอ่า ลองให้ A รับ A เท่ากับเจ็ดนะครับรับ B เท่ากับห้าดูสิ กดปุ่มครับ เห็นไหมครับ A ไม่เท่ากับ B โอเคไปไหนลองเอาค่าเท่ากัน อ่า A เท่ากับเจ็ดกดปุ่มสิครับอ่าเห็นไหมครับ A เท่ากับ B โอเคนะสำหรับประโยค อ่าคำสั่ง if then else นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ